เอ้ยยิงเลยพี่อัพยิงเลยพี่อัพยิงเลย อ่านแล้วอ่านแล้วอ่านแล้ว
มันยิงกันมาแล้วมันยิงกันมาแล้ว
โดนไหมโดนไหมโดนไหม
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
พี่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 อัพคีค้างพี่อัพคีค้างพี่อัพคีค้าง
หมอบลงมาหมอบลงมา
คีค้างเลยเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหมอบลงไปแล้วมันหมอบลงไปแล้ว
หมอบ
พี่อาร์มใช้กี่เมตรอ่ะพี่อาร์มใช้กี่เมตรอ่ะ
พี่พี่อัพผมยังเห็นมันอยู่มันลุกขึ้นละมันลุกขึ้นละ
ยิงไว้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 ผมว่าเราวิ่ง
เอ้ยยิงเลยพี่อัพยิงเลยพี่อัพยิงเลย อ่านแล้วอ่านแล้วอ่านแล้ว
มันยิงกันมาแล้วมันยิงกันมาแล้ว
โดนไหมโดนไหมโดนไหม
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
พี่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 อัพคีค้างพี่อัพคีค้างพี่อัพคีค้าง
หมอบลงมาหมอบลงมา
คีค้างเลยเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหมอบลงไปแล้วมันหมอบลงไปแล้ว
หมอบ
พี่อาร์มใช้กี่เมตรอ่ะพี่อาร์มใช้กี่เมตรอ่ะ
พี่พี่อัพผมยังเห็นมันอยู่มันลุกขึ้นละมันลุกขึ้นละ
ยิงไว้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 ผมว่าเราวิ่งไป
มันมันมันกำลังหมอบมันมันกำลังหาที่หลบ ขึ้นไปบนเลยเดี๋ยวผมยิงขู่ไว้
ข้างล่างใคร
ข้างล่างผมผมผม
มาผิดถิ่นซะแล้วไอ้หนู พี่อาร์พี่อาร์ผมขอกระสุน เอ เค หน่อย
แป๊บแป๊บแป๊บพี่กำลังซูมดูอยู่
โอเคโอเค
ดูให้ก่อนนะครับดูให้ก่อนนะครับผมกำลังวิ่งไป
ระวังด้วยระวังตัวด้วยมันกำลังมันกำลังยิงอยู่
เขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่ข้างบนดาดฟ้า
ชั้นบนสุดเลยชั้นบนสุดเลย
ใช่ยืนอยู่ยืนอยู่
ยืนอยู่ยืนอยู่ เข้าไปกาดรัวเลย
เรื่องเขาโคตรหายเลย
ด่านฟ้าผมขึ้นไปไม่ได้อย่างเงี้ย
แม่มันมีบันไดอยู่หลังอยู่
นั่นไงผมต้องปีนบันไดขึ้นไปผมจะลงไปเลย
ผมผมมายิงสวนอยู่เนี่ย กระสุนผมหมดแล้วพี่อัพ กระสุนผมหมดแล้ว ไอวินเข้ามาเร็ววิน วิน อาร์บีโจโจอ๋อคุณโจคุณโจครับ
ครับผม
อยู่ไหนครับ
ผมกำลังรู้สึกว่าอยู่
เดี๋ยวผมเก็บผมเก็บกระสุนปืนมาหนึ่ง
อยู่ โคราน่า
โอเคคุณนี่บอลต้าบอลต้าใช่ไหม
เห็นผมไหมครับ
มึงมีถั่วไหม
ไอวินเขาไม่ช่วยยิงคนเลยไอวินเขาไม่ยิงคนเลยไอวิน
เป็นผู้กากว่ะ
โอเคผมยิงโดนหน่อยหน่อย
ล่วงละล่วงละ
ล่วงใช่ไหมครับ
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไป
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
พี่ยิงตายใช่ไหม
มา มาเอาปืนมาเอาปืน
ล่วงแน่ใจนะครับเพราะว่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะผมยิงโดนไป
ล่วงยังครับ พี่อัพล่วงยัง
โอเคล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
ล่วงแล้วล่วงอยู่
ยุ่งบนผมยุ่งบน
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยเดี๋ยวให้พี่อัพไปถ่ายรูป
เขามี เอ เค เอส ตามแบบ
มาพี่อัพไป
มันมีปืนอะไรบ้างพี่
เอาโดของมันมาให้หมดเลย
ไม่มีเลยเลย มีแต่น้ำอ่าอ่ามีพียูสโคปให้คุณ
เออให้คนให้เขา
แล้วก็มีกระสุน
เอากระสุน เอ เค เอส กับ พี ยู Scope แล้วก็เอามาให้คุณอัพอ่ะ
อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งเดี๋ยวผมเดินเดี๋ยวผมไป
พี่อัพพี่อัพพี่พี่พี่ยิงไปกี่แม็กอะ พี่ยิงไปกี่นัดอะ
อ่า น่าจะ หมดแม็กแรกแล้วก็ยิงอีกสอง
โอเคโอเค นะพี่อัพ
พี่ทำไมต้องเฟรมมันไม่ขึ้น
พี่อัพพี่อัพกระสุนเอ๊ะเอาพยาบาลเดี๋ยวผมเอาพยาบาลเก็บนี่กระสุน
โอเคเดี๋ยวเอาของไปให้ครับเดี๋ยวเอาของไปให้ไม่ต้องรีบถอด
เดี๋ยวให้พี่อัพไปหารูปไปพี่อัพเราไปหารูปมัน ว่าอย่าง
มันเป็นประเพณีเหรอว่าต้องถ่ายรูปเนี่ย
<laughs> โอเคตรงนี้มีเข็มทิศ
พี่ทำไมผมหาตรงเฟรมไม่เจอวะเออแบบ
ตอนนี้ก็ ถ่ายถ่ายคลิปอยู่ อันนี้ก็โล่งอยู่ฝนตกทำให้ frame rate ตกว่ะ frame rate นี่มันมันเกี่ยวไหมเนี่ยในเซิร์ฟใน DayZ เนี่ย
โอเค เดี๋ยวลงมาแจงของหน่อยนะครับพอดีว่าผม
เฮ้ยโอ้เอ้ยผมพูดจริงนะถ้าสมมุติว่าผมไม่เห็นไม่เห็นไอ้เหี้ยไม่เห็นไอ้นั่นอ่ะโอ้โหไม่รอดละ
ต้องช่วยกันเห็นต้องช่วยกันดูอยู่แล้วนะครับเพราะผมอยู่ข้างล่าง
เอาผมเห็นพี่ลงละ
โอโอเคโอเคเข้าไปละ
ผมเห็นตัวพี่ลงละ
โอเคเดี๋ยวขึ้นมาตรงเดี๋ยวเราเราไปเจอข้างใน foundation แล้วกันครับ
โอเคไปเจอกันพาร์ติชั่นเลย
อะโดไม่เคยลองนะ ถ่ายคลิปอยู่มันเนี่ย
หายอยู่หายอยู่
ถ่ายอยู่เลยถ่ายตอนตอนยิงมาแล้วสิแหม
สวัสดีท่านผู้ชม
ไม่หายตอนหายตอนยิงอ่ะ
ถ่ายตอนหลังยิง
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมหน้าหมาครับ
ท่านผู้ชม
<laughs> พูดผิด
เรากำลังวิ่งไป
ท่านผู้ชม
หน่อย สวัสดีท่านผู้ชมหน้าหมา
แถวแถวนั้นมีคนไหม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วผมเคลียร์แล้วผมเคลียร์แล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชม
นี่อยู่นี่
โคตรแหลกอ่ะ
หน้าหมี
ข้างหลังหันหลังมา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 
ฝนตก
เมื่อกี้ใครวิ่งมาครับโอเคลงมานี่มานี่
ผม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  ผมกำลังวิ่งไป
เฮ้ยมึงมีถั่วไหมเอ้ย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 
ไอ้เหี้ยมึง ผมกำลังวิ่งไปนะ
เอ้ยถ่ายอยู่ปะเนี่ย
หาอยู่
นี่คุณ
นี่ใครข้างหน้าผมเนี่ย
ผมผมผม
ผมบังกล้อง
เอาบังทำไม ผมก็ไม่ได้มีมีดีอะไรมากหรอก ไหนไปดูศพมันดิ
ไม่น่าดูหรอกครับสมเขาไม่น่าดูหรอก โอเค แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอทิ้ง
มึงปิดทำไมเนี่ยไอวิน
กระสุนกับสิ่งที่ผมไม่ใช้ก่อนแล้วกัน
เอาผมเข้าไม่ได้อ่ะ
พี่พี่อยู่ไหนอ่ะ
ขึ้นทางไหนวะ
นี่มันมันจะมีทางขึ้นด้านหลัง
มันต้องขึ้นข้างนอกครับขึ้นข้างนอกครับเออคุณอัพเอาตัวกระสุนตรงผมกันดีกว่าผมรูทของเท่าที่จะเอามาละ
เนี่ยทางนี้พี่อัพมามาหลังเลยมันจะอยู่ด้านหลัง
ผมซวยแล้วผมป่วยอีกแล้ว
ดีเลมกันนะเนี่ย
ป่วยได้ทำยังไงถึงหายครับผม
กินน้ำครับกินน้ำอย่างเดียวเลย
ผมบอกแล้วอยู่บนนี้มันไม่ปลอดภัยหรอก
ข้างหน้ามันยังได้กี่นัดอะ
เอ้ยเมื่อกี้ถ้าเราอยู่บนนี้พี่ว่ารอดไหมเนี่ย
ก็ไม่ค่อยไม่น่าไม่รู้สิครับถ้าคนเราเยอะเราก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
พี่ยูสกบทำไมไม่เอาอ่ะ
ผม มีของเนี่ย
พี่ขึ้นไม่ได้ว่ะลืมไปถ้าขึ้นแล้วมันจะทิ้งปืน
อ๋อใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผม
ทิ้งได้ไงพี่
เฮ้ยผมขึ้นมาดูของมาละ
เพราะว่าคุณคุณอาเขาถือปืนอยู่สองกระบอก
เดี๋ยวเนี่ยผมขึ้นมาดูของมาละ พี่เอาพี่ฝากเอาเอาอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปฝากนะ กระสุน
พวกอาหารไม่ต้องมีเยอะ
โอเคเอากระสุนผมเอากระสุนไป มี
มากูขึ้นไปหาละ หาไปดูศพมันละ
เข็มทิศมีเข็มทิศมีเข็ม
เอ๊ศพมันน่ะกระเป๋ามันด้วยอย่างเท่ขโมยกระเป๋ามันใช้ดีกว่า
เอ่อเดี๋ยวคนที่ไม่มีกระเป๋าที่มีกระเป๋าเล็กๆครับไปเอากระเป๋าตรงนั้นเลยเพราะผมยิงหัวเขาไป
เพราะมันฟื้นใช่ไหม ผมเก็บกระติกน้ำเอง
มันมี snap loader ด้วยคืออะไร
เอ้ยผมอยากได้วิตามินว่ะ
นี่แม็กแม็กปืนอะไรอ่ะ
ไหนครับ
ที่มีเนี่ย
อ๋อเอส
ที่วางอยู่ กับพื้น
เอ เอส ครับ เอส เอ เอส
มันเอ้ยมันมันตอนตอนนี้มันกำลังรักษาไปตอนแรก ถ่ายรูปแป๊บนึง
ตอนนี้ใครไม่มีเข็มทิศบ้างครับ
ผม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 เก็บมาให้แล้วผมเก็บ
ผมเนี่ย เอาไปเลยผมไม่ใช้หรอก
ผมเก็บมาให้แล้วนะ
ควรจะมีกันไว้สักหนึ่งอันครับเพราะว่ามันเอาไว้บอกทิศทางได้อย่างดี ทิ้งไว้ตรงนี้หนึ่งอัน
ผมใช้ไม่เป็น
ตอนนี้ผมเจอแบนเดดว่ะ
แอลกอฮอล์ทำอะไรได้เนี่ยกินเหรอ
โอ้ เฮ้ยคนเก็บ
แอลกอฮอล์ครับ
มียาแก้ปวดด้วย ลงไปเลย
เมื่อกี้เขาไม่ยิงผมเลยนะเหมือนเราก็หันหัวมายิงเพะตายห่าเลย งงๆเหมือนกัน
เขาหันมาเขาหันหัวมาหาคุณแล้วเขาว่าตายห่าหรือว่าไง
มันไม่ใช่แม็ก มันไม่ใช่แม็ก เอ เคเอสนะ
อ๋อ มันปลดออกมาเลยครับ เอ่อ M empty ขึ้นมาเลยแล้วมันจะเป็นชุดกระสุน
หืม
ถ้าอยู่ในกล่องเราสามารถใช้ได้ไหม
ได้นะครับ
ถ้าอยู่ในกล่องเราสามารถใส่ได้ปะหรือต้อง empty ก่อน
ได้ครับได้
เอ็มตี้
อ๋อ M ต้อง
แล้วยัด
empty ก่อน ต้อง empty ของออกมาก่อน
ยัดกลับไปไม่ได้อะ
มันยัดกลับไปไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นชุดกระสุน
เราจะทำยังไงอ่ะมันงั้นกระเป๋า
ก็ถือไปนั่น
แล้วก็อยู่กับทีม
ไปเลย
แหละครับแล้วก็ทิ้งในนั้นไปเลย
อาร์ บีนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวกันด้วย
ทิ้งแม็ก ทิ้งแม็กใช่ไหม
ทิ้งกันที่ใช่ทิ้งแม็กไปเลยครับ เพราะว่าปืนที่ใส่กับแม็กนั้นมันยังไม่เข้ามาเลย
ผมผมเก็บนี้มาให้อ่ะ
เอส เค เอส มันใส่ไปในมันใส่กระสุนไปในปืนเลย
เนี่ยพี่ พี่อาร์ผมเก็บนี่มาให้
พี่ดูไงวะ
ผมเก็บกระติกน้ำมาให้อ่ะ
ดูอะไร
ไอ้ดูเนี่ยไอ้กล้องไอ้ดูแทมโปสอะ
อ๋อมัน เดี๋ยวมันมันมีเอขอของมันอยู่ด้านบนไม่ใช่เหรอไอตัวไอตัวปืนอีกตัวหนึ่ง